ใส่ไนท์กันไปหลายคลิปละ รอบนี้เรามากันแบบสบายตาสบายตาบ้างครับ ไม่ได้เล่นไป สองสาม วัน แวะมาพื้นที่ไร่หน่อยละกันครับ รอบนี้เรามากับ เอ็ม พี ห้า เค ว่ามาวอร์มมือวอร์มนิ้วกันก่อนละกันฮะ และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย เอาอย่าปลอม คุยเอ้ย ระหว่างที่ผมกำลังผ่าขาเนี่ยเพื่อนเราซีแงแกไปแล้วครับ โดนฝั่งสะพานยิง เรียกให้ผมไปช่วยใหญ่เลย ใครจะไปช่วยได้ไอ้หนุ่มขนาดเองยังตายเลย ลาก่อน โอ้ยอย่าบอดนี่ว่า บนหัวเลยนี่ว่า โดนวะวะ ไอ้นี่มันอยู่มุมไหนวะเนี่ย ไหนวะ เอาอย่าปลอม ไอ้นี่เบิร์ด อืม โอ้ มีแต่หนูเลยนี่หว่า เก็บได้ปะวะ โอ้แต่งดีนั่นน่ะ เฮ้ย แม่งเอ้ยบอท ก็พอได้อะไรติดไม้ติดมือนิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะมากแถมแปดแสนเนี่ยเขาก็เปิดไปแล้วเรียกได้ว่าไม่มีอะไรเหลือเลยครับผมว่าเราวิ่งไปออกดีกว่าเป็น map ของหนูจริงๆฮะ map นี้นี่
ร้อยเมตรเพื่อเดินไปยังทางออก
สวัสดีครับดีทุกคนเลยครับ แม่คลังแสงออกตาละล้านมาเล่นไล่ออกทีละแสนเข้าใจผมหรือยังครับกลับมาเยือนถิ่นฐานบ้านเกิดเราดีกว่าครับท้ายผมไปออกตาละแสนอย่างนั้นนะไม่ไหวฮะกลับมาหาความมันความท้าทายกันต่อที่คลังแสงดีกว่า รอบนี้เนี่ยมันเงียบแปลกๆฮะวิ่งเข้ามาเปิดตรงกลางเข้าซะเลย คนนี้เหรอครับวันนี้ใช่ครับ พักกันหมดเลยวันนี้ โอ้ยตาแรกของแดงจะมาเลยเหรอ แม่งเอ้ย สิงโต โอ้เกินไปว่ะออกเนี้ย สิงโต อะไรอ่ะ อะไรวะ เดินเข้ามาดุ่มๆเลยอยู่ดีๆเฮ้ย เออนี่มันต้องได้อย่างนี้ดิวะเซตไม่ค่อยดีครับสองคนนี้แต่ของที่ฟาร์มมาได้เนี่ยเต็มกระเป๋าเลยน่าจะมาจากปั๊มละมั้ง เออก็แก๊กผมยังไม่เฮ้ย เฮ้ย ตรงไหนวะ แม่งเอ้ยดีนะกระสุนเหลือพอดีเลย ใครอ่ะ พี่ทันปะ ใครแล้วอ่ะ ใช่ไหม ถ้าคิมไม่อยู่อ่ะดิพี่ทำไปทำมาเนี่ยของทองเต็มเป้เลยครับแต่ของแดงไม่มีผมว่าได้เวลาออกแล้วฮะตานี้ไม่รู้จะฟาร์มอะไรละ ตาตูนมาละ ถ้ามันมามันเข้าดิสแล้วมันยังไม่มาดิมันลำอยู่เนี่ย อืม raid แรกจะไปแบบสวยๆ ต่อกันไปที่ raid ต่อไปเลยดีกว่าครับ รอบนี้เรามาเกิดฝั่งพยาบาล เดี๋ยววิ่งเข้าแต่ไปกดรอเลยแล้วกัน กดยังไม่ทันไรเนี่ย ส้นตีนมาบานเลยครับ
ตาตูนหลอกให้ผมวิ่งเข้าไปในตำหนักอาตามอสอ
เฮ้ย โอ้โห ยับกูอย่างนี้ยับ ยับไอ้ไอ้ซ้ายขวาหน้าหลัง โคตรแรงเลยกระสุน มาดิวะไอ้เหี้ย มาดิวะ หนึ่งลุมสี่ไม่ถือว่าลุม เสร็จแม่งเบิ่มเบิ่มจัด เฮ้ยข้างหน้าเต็มเลย แล้วผมบอกเลยครับว่าเจอตี้นี้เข้าไปเนี่ยผมอิ่มแป้เลยฮะของนี่เซ็ตเบิ่มๆทั้งนั้นเลยรีบเก็บรีบเข้าข้างในดีกว่าครับตานี่เนี่ยผมว่าสับสวิตช์แล้วออกได้เลยแถมเซฟข้างในเนี่ยยังไม่เปิดด้วย ผม เอฟ ซี แกมาสิบห้าปีเกิน
ค่ากาแฟครับพี่บ่าว
อุ้ยขอบคุณครับหนึ่งร้อยบาทขอบคุณครับผม ออกแคนไปไปทำแคนใหม่ ข้าว ข้าวคนละหมื่นต่อ อย่างนี้ทุกคนว่าดีไหมรวยดีอะผมรู้สึก บอกได้เลยครับว่าเหมือนเดิมครับเหมือนทุกวันเลยไม่รู้เป็นอะไรครับเวลาเรายิงได้ของดีๆเนี่ยแม่งมาเปิดเซฟได้แต่เกลือ ครับ บอสไปไหนวะ โอ้ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยอะไรเข้าไปอีกเนี่ย อืม แม่งเกือบได้คลิปอีกแล้วเมื่อกี้เกือบได้คลิปอีกแล้วไม่เอาครับคลิปอย่างเงี้ยพอแล้ว ของแดงมันจะไม่ออกสักชิ้นเลยจริงดิ อ้า นี่ดิวะอันเนี้ยอิ่มของจริง เออตรงนี้ดิวะ แม่ในที่สุดของแดงที่เราตามหาเนี่ยก็มาสักทีครับวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งบางคนเนี่ยใช้อยู่หรือผู้เล่นใหม่บางคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับระหว่างที่เรากำลังเก็บศพเนี่ยบางทีอาจจะมีศัตรูมาหลอยเราใช่ไหมล่ะฮะและบางคนเนี่ยปิดกระเป๋าไม่ทันมันมีปุ่มปิดอัตโนมัติอยู่นะครับอันนี้เนี่ยดีมากๆเลยเวลาศัตรูยิงเราเนี่ยมันจะปิดกระเป๋าให้เลยแล้วเราเนี่ยสามารถหันสวนทันนะครับแต่นั่นแหละครับข้อดีมันมาพร้อมข้อเสียเสมอผมเนี่ยใช้มันมาตลอดนะฮะและมันก็เป็นข้อดีมาตลอดแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นข้อเสียละมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แม่งเอ้ยแล้วกูไม่ได้จัดกล่องไว้ โอ้ยเฮียบอดเฮีย โอ้โหไอ้เหี้ย เอ้ย ข่วยเอ้ย กูจะถอดกระเป๋าแม่งบอดยิงไอ้สัตว์
เออ ตายเลยรู้เลย
เออกูจะถอดกระเป๋าแล้วบอดมันยิงแล้วมันปิดกระเป๋าอัตโนมัติอ่ะ เจอช็อตอะไรอย่างนี้ไปเนี่ยร้อนถึงใจเลยฮะผมบอกเลยแต่ไม่เป็นไรครับเก็บใจของเราแล้วลง raid กันใหม่ตานี้เนี่ยขอดีๆเถอะ
เออ
เล่าไอตูนฝั่งนู้นยืนเป็นบอยแบนด์เลยน้อง
บอกไปเถอะพี่
เออฝั่งนู้นน่ะฝั่ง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 สะพานฝั่งนี้น่ะ แม่งยืนเป็นบอยแบนด์เลย เอ้ยโอ้โหเห็นพอดีแม่งเอ้ยนี่แหละไม่ได้ใส่ไหน
ตรงไหนพี่วะ
นี่มันอยู่ตรงจุดโดดจุดโดดจุดโดด
เราไป
ตายหนึ่ง
โค้งโค้งโค้งที
แม่งเอ้ยไม่โผล่ว่ะ จะยิงมันพอดี เนี่ยบนหัวพี่เลย
ดูดูดู ดู
ตาย
หมดละ
ตายปะ เฮ้ยบอสอยู่ตรงไหนวะ โอ้บอสยิงกูเกือบอะ
สองสามสองสาม สองสามพี่หลังยู
ตาย บอสยิงพี่เกือบตายเลย
ตายปะ
ตายแล้วตายแล้ว เอา
โอ้
ตรงไหนตุน
ไอ้ตูนโดนหลังแก
หลังเลยเหรอ สวย
ไอ้ห่านี่แหละแม่งดักกูเมื่อวาน
อืมบอท อาร์ พี เค เยอะจัง โอ้โห แล้วดูมันมาตายโอ้โหและศพบักอีกไอ้ยา
ผมยิงตรงประเทศหนึ่ง
ปวด ฟันเลยอย่างนี้ และศพเนี่ยดันมาบักอีกครับโชคดีที่ตานี้เนี่ยบอทของดีๆทั้งนั้นเลย อาร์ พี เค หลายตัวเลยครับแถมได้ศพบอสอีกอินอิ่มเลยฮะ พวกเล่นมืดอ่ะ อ้าว
ฮัลโหล bro ฮัลโหล bro ฮัลโหล bro
ยิงกันเองนี่หว่ากันด้วย
เอาทำไมนะ
โหตัวนี้อะไรเนี่ย กำจัด
เลกาซี่ครับ
ตายแบบน่าสมเพชอะ เจ็ดแสนกว่า รอบนี้นี่เราเปลี่ยนบรรยากาศเอาวีดิสเข้าไปฟาร์มกันบ้างแล้วกันครับไม่ใช่เลยฮะคอนเทนต์จากคนดู
ผมไม่เคยลืมก็ผมถึงไม่มีทุกวัน เฮ้ยสายวิ่งสายวิ่ง
ตัวยิง
สายหนึ่ง ต้นไม้ เฮ้ยส่วนนี้ทีส่วนนี้เฮ้ยตายแล้วส่วนนี้หน่อยพี่ล้มพี่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเปิดให้มึงตาย
เดี๋ยวผมแตะเอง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 
เออ อะ มันปืนอะไรวะตุนหน้ามึงอะ
ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย
แม่งอยู่ไหนวะ
บอกผมเลย ว่า
เฮ้ยยังมีเปล่าวะเนี่ย
เข้าข้างในเปล่า
น่าจะอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
หลังนะ แรก
ยาวป่ะเมื่อกี้
ล่าง
ล่างมีล่างมี โอ้ยเฮียเหลือง
วอนนะวอนนะ
แม่งเอ้ยบอลหรือคนเนี่ย
วอนเขาไม่ได้ลงแล้วล่ะ
ตาย เหลืออีกเปล่าวะ
ยัง
ไม่รู้
ตัวเอ็มคีไปเนี่ย
เอ็ม เค อยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอเรดาร์นู่นนะ หมดแล้วมั้ง มึงพูดมาก็มีเหตุผล
มี วี เอส ไว้ด้วยไปเก็บ วี เอส ก่อน
บอสไปไหนวะเนี่ย เออ ถือว่าดี ไม่น่าเกลียด แม่ถือว่าโอเคเลยครับของตานี่เนี่ยเข้ามาอิ่มและพร้อมออก ภาวนา มาแล้วนี่ตุน
แดงอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย ตาย เอ็ม เค ตะบอส
ไป
อ้าวตัวเดียวเหรอ มึงไม่เอาศพน้องเลยเหรอ
ว่าไงอะ ไปดิ
เอา
อ่าได้อ่าได้
กูเดินไม่รอด กูเดินไม่รอด อย่าฟ้ากูหมดพอดีไอ้ตูน
เออ เออเออ
จริง อันนี้กูไม่ได้โกหกจริงไม่ได้เลี่ยมกันดูยาฟ้าหมด ตอนนี้ผมว่ามันก็ยังยิงแรงอยู่แหละแค่รู้สึกว่ากระสุนมันกระจายขึ้นมั้งแล้วมันดีดขึ้นทำให้กระสุน
ขอบคุณมากใหม่นะครับ
กระสุนมันไม่ค่อยจับกลุ่มเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจับกลุ่มไงมันเลยตายไวอ่ะเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่ากระสุนมัน กระสุนมันบานๆออกอ่ะมันเลยแบบตายช้าๆ
พยาบาลไหมพยาบาลไหม
บอดทั้งนั้นเลย น้ำนี่ก็ขยันหมดเหลือเกิน
นี่ก็
ใครวะโทมัสยิงมันเหรอ
ใช่
แม่งข่าวรถรถเลย
เรดาร์มีอีกตัวหนึ่ง
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างบอลยิง ตายไหม
ไม่ตายวิ่งลงไปแล้ว เอ่อ
ตายไหม
ถ้าเข็มสมัยช่องเขาซีซั่นสองอ่ะโอ้โหแม่งตายไม่พักจริงๆอะเข็มนั่นอ่ะ
โอ้โหลูกสอง ดีครับสวัสดีครับพี่
เลทนี้เนี่ยพอถูๆไถๆครับไม่ค่อยได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ